นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ซ่อมบำรุง ระบบเสาไฟฟ้าไฮแมสหรือเสาไฟฟ้าถนนแบบสูง ภายในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการสัญจร ในช่วงเวลากลางคืน ในบริเวณถนนวิชาเยน ถนนหน้าพระกาฬ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ซ่อมแซมบำรุงระบบเสาไฟฟ้าไฮแมสหรือเสาไฟฟ้าถนนแบบสูง ภายในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ซึ่งมีจำนวน 4 ต้น โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ประสานงานขอรถบันไดจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อดำเนินการในครั้งนี้ โดยในครั้งนี้เป็นการบำรุงซ่อมแซม ระบบเสาไฟฟ้าไฮแมสหรือเสาไฟฟ้าถนนแบบสูง ให้ใช้งานได้อย่างปกติ ทั้งนี้เมื่อทำการซ่อมแซมบำรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จะสามารถเพิ่มความสว่างให้กับถนนวิชาเยน ถนนหน้าพระกาฬ ซึ่งเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองลพบุรี ทั้งเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องถนน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ออกสำรวจตรวจสอบ ซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้สามารถใช้งานได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงต่างๆ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน และเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนน และพื้นที่สาธารณะ ภายในชุมชนมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ รวมทั้งให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง พื้นที่ที่เสี่ยงต่อภัย ทั้งถนน ตรอก ซอย พื้นที่สาธารณะให้มีแสงสว่างเพียงพอ ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี และประชาชนที่สัญจรไปมามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจร ลดการเสี่ยงปัญหาอาชญากรรม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีครับ ต้องการรับสมัครพนักงานดังนี้ 1. แม่บ้านจำนวน 1 อัตรา 2. นักการภารโรงจำนวน 1 อัตรา 3. พนักงานเทศกิจจำนวน 2 อัตรา 4. เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 2 อัตราสำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามและยื่นใบสมัครได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันเวลาราชการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาและต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสวัสดีครับ